สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story โลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังครับแล้วแต่สถานะแล้วแต่รสนิยมเลยนะครับฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับหรือใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็มีเปิดรับสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตครับของทีมชาติอิตาลีครับเอาในยุคสัก 90 นี่ก็ได้ครับ ผมว่าหนึ่ง ในขวัญใจหนึ่งในฮีโร่เนี่ยต้องมีชื่อของผู้ชายคนนี้ครับโรแบร์โต บาจโจครับเทพบุตรเปียทองคำที่โอ้โหท่วงท่าลีลาสง่างามเหลือเกินโลดแล่นอยู่ในสังเวียนหญ้าที่สวยงามดูแลคลาสสิกเหลือเกินนะครับ และถ้าพูดถึงโค้ช เราอาจจะยกถึงมาร์เชลโล ลิปปี้ก็ได้ครับเป็นหนึ่งในกุนซืออิตาเลียนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดครับ และสำคัญที่สุดคือเป็นการพาทีมชาติอิตาลีเนี่ยคว้าแชมป์โลกได้ในปี 2006 นี่คือ 2 บุคลากรสำคัญครับของอิตาลีครับ เพียงแต่ว่า ความสัมพันธ์ ในระหว่างการทำงานซึ่งกันและกันมันมีแนวคิดที่มันไม่ตรงกันครับ แล้วมันเกิดเป็นความบาดหมางขึ้น ระหว่างบาโจกับลิปปี้ เรื่องนี้ที่มาที่ไปอย่างไรเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ค่อยชอบกันนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ จนสุดท้ายเนี่ยลิปปี้ต้องตัดสินใจส่งบาโจลงเป็นตัวสำรอง แล้วก็ เทพบุตรเปียทองคำก็จัดการทำประตูชัยครับหลังจบเกมเนี่ยบาโจสัมภาษณ์เลยครับสิ่งที่รบกวนจิตใจผมอยู่ตลอดก็คือมักจะมีคนบอกว่าสภาพร่างกายของผมไม่สมบูรณ์พอไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นได้ ซึ่งวันนี้มันเป็นการพิสูจน์แล้วครับว่าไม่เป็นความจริง ผมเริ่มที่ซัมเมอร์ 1994 แล้วกันครับ ทุกคนน่าจำมันได้ดีอยู่ฮะ หลังจากจบฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกาบาโจก็ จะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความคลาสสิกของนัดชิงชนะเลิศก็ได้ครับ แต่ลูกยิงจุดโทษของเขานั้นมันเหินข้ามคานออกไปแล้วมันเป็นภาพแบบ กลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่ง ของเวิลด์คัพครั้งนั้นเลยนะฮะ ที่ยืนเท้าสะเอวคอตกในสีเสื้อสีน้ำเงินของทีมชาติอิตาลี ผิดหวังครับผิดหวังอย่างมหาศาลบราซิลได้แชมป์ พอกลับมาครับ ในระดับสโมสร กับยูเวนตุส บาโจก็อยู่ในสภาพร่างกายที่ยังไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ แล้วในยุคนั้นนะครับลิปปี้ก็เพิ่งเริ่มในการคุมทีมยูเวนตุส นั่นคือครั้งแรกที่ทั้งสองคนเจอกันครับ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆนะครับเพราะสถานการณ์เนี่ยมันเป็นแบบนั้นครับบาโจก็ยังไม่ค่อยฟิตสภาพร่างกายสภาพจิตใจก็ยังต้องใช้เวลาในการเยียวยา หลังจากที่สร้างความผิดหวังมานะ ประกอบกับณเวลาตรงนั้นครับ ยูเว่เนี่ยมีเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา ก็คืออเลสซานโดร เดลปิเอโร โอ้โหแล้วเดลปิเอโรเหมือนเป็นอีกหนึ่งร่างทรงของบาโจเลยครับ ท่วงท่าลีลาการปั่นโค้งอะไรต่างๆนานา รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาด้วยนะครับ ก้าวขึ้นมากลายเป็น ขวัญใจ จะเรียกว่าเป็นขวัญใจคนใหม่ทันทีเลยก็อาจจะเป็นประมาณนั้นครับ ซึ่งมันก็เดินทางมาแบบนั้น จากตอนแรกเนี่ยตอนที่ย้ายมาจากปาโดวายูเว่ไม่ได้คาดการเร็วขนาดนั้นนะครับว่าเดลปิเอโรจะแจ้งเกิดอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์ครับเดลปิเอโรทำได้ ซึ่งหลังจากจบซีซั่นนั้นนะครับ ยูเวนตุสก็ได้มีการพูดคุยกับทางลิปปี้แล้วเห็นพ้องต้องกันครับว่าการสร้างทีมใหม่มันต้องมีประกอบกับบรรดากลุ่มบริหารชุดใหม่ครับลูชาโน มอจจี้ โรเบโต เบเตกาเข้ามา พูดคุยกับลิปปี้ว่า เราต้องสร้างทีมใหม่ครับ สร้างทีมเพื่ออนาคตโดยมีเดลปิเอโรเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง นั่นหมายความว่า โอกาสที่จะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับบาโจนั้นเป็นไปไม่ได้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย บาโจเข้าใจนะครับเข้าใจเป็นการจากลาที่เห็นพ้องต้องกันทั้งสองฝ่าย ตอนนั้นก็มีหลายทีมให้ความสนใจครับแต่สุดท้ายแล้วโรบี้เลือกไปอยู่ที่เอซีมิลานครับ เล่นอยู่2ซีซั่น แล้วก็เล่นที่โบรญญาอีก1ซีซั่น จนย้ายมาอยู่กับอินเตอร์มิลานครับ ในปี 1998 พร้อมกับโปรเจกต์ หลายพันล้านของมัสโม โมรัตติที่กำลังจะ ฟูมฟักให้อินเตอร์นั้นกลับมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งซีซั่นแรกกับอินเตอร์ บาโจทำได้ดีครับสบายๆเลยครับโอเคอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างแต่ก็ยิงไป10ประตูจาก35เกม กำลังไปได้ดีเลยครับกำลังไปได้สวยเลย เพียงแต่ว่าซีซั่นถัดมานั่นแหละครับ 1999 มาเชโล ลิปปี้รับงานที่อินเตอร์ครับ แล้วครั้งนั้นแหละครับ การเจอกันที่อินเตอร์เนี่ยมันเกิดความแตกหักกันขึ้นครับ ลิปปี้เข้ามานะครับ ต้องการกลุ่มตัวนักเตะที่ตัวเขาอยากได้หนึ่งในนั้นคือคริสเตียนวีเอรี่ครับ ซึ่งอินเตอร์ก็ทุ่มมาให้ เพราะวีเอรี่กับลิปปี้เนี่ยเคยทำงานด้วยกันตอนอยู่กับยูเวนตุส แล้วพอเข้ามาตูมมันกลายว่ากลุ่มก้อน แนวรุกของอินเตอร์ในปีนั้นนะฮะปี 1999 ถึงปี 2000 โอ้โหคริสเตียนวีเอรี่ โรนัลโด อาร์ไน อีวานซาโมราโนอัลบาโร เรโคบาโรแบร์โต บาโจ 5 คนครับ อ่ะต้องเลือกเอา2จาก5อ่ะพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้ามองจากถ้าแยกเป็นสเปคแล้วกันนะครับตัว striker ก็นั่นแหละฮะเวียรี่โรนโดซามูราโนไปไม่ได้ครับ แล้วก็มีหน้าต่ำอย่างบาโจกับเรโคบา ถ้าแยกกันแบบนี้ฮะ บาโจก็อาจจะต้องแยกตำแหน่งกับเรโคบาที่มันชัดเจนหน่อย มองในเรื่องของการ คุณภาพเชิงลึกมันก็น่าสนใจครับ อย่างไรก็ตามครับมันมีข้อเรียกร้องบางอย่างจากลิปปี้ครับที่ทำให้บาโจรู้สึกว่า ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ คือตอนนั้นเนี่ยอินเตอร์มันเป็นทีมที่ โอ้โห ซื้อเยอะแยะขายเยอะ มันไม่ค่อยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเท่าไหร่ครับความสัมพันธ์ภายในทีมหรือความสนิทชิดเชื้อความสมัครสมานสามัคคีเนี่ยมันยังเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เลยถูกพูดถึงว่าเฮ้ยมีการแบ่งเป็นกลุ่มเป็นก๊กคนนั้นสนิทคนนี้คนนี้ไม่เอาคนนั้นคนนั้นไม่ชอบคนนี้อะไรต่างๆนานา ซึ่งลิปปี้ก็คุยกับบาโจในเรื่องนี้ครับ ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะครับ ประมาณว่า ช่วยสอดส่องให้หน่อย ว่าความสัมพันธ์ภายในทีมเนี่ย แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ใครไม่ชอบใครใครอยู่กลุ่มไหนใครไม่ถูกคนนั้นหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนานา ช่วยบอกหน่อยว่าใครเป็นยังไง ซึ่งโรบิบาโจรู้สึกว่ามันล้ำเส้นไปหน่อย คำตอบที่เขามอบให้กับลิปปี้ก็คือมิสเตอร์ครับ จะให้ผมเล่นตรงไหน จะให้ผมลงสนามอย่างไรจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง ผมไม่ว่าเลยครับน้อมรับทุกอย่าง แต่จะให้มาแบบ มาบอกชื่อเพื่อนคือความรู้สึกของบาโจ้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนเอาเพื่อนมาขายอ่ะ เหมือนตัวเขาเป็นคนมาฟ้องอะไรประมาณนั้น คือถ้าจะให้ผมพูดชื่อของเพื่อน คนอื่นๆ บาโจ้บอกผมทำไม่ได้ครับมันรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ซึ่งคำตอบของลิปปี้ตอบกันมาก็คือบอกว่าเฮ้โรบี้นายฟังนะ ฉันไม่ได้ให้นายไปเป็นสายลับนะ แต่แค่ อยากรู้ความเคลื่อนไหวภายในทีมเท่านั้น แต่คำตอบของบาโจก็ยังเหมือนเดิมครับว่า ไม่ครับ ไม่อยากพูดถึงชื่อเพื่อนคนอื่นๆกับในเรื่องแบบนี้เนี่ย มันดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ สำหรับตัวเขาเนี่ยครับ นั่นคือ จุดที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย มันไม่เหมือนเดิมครับ แล้วบาโจก็เปิดเผยในหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองนะครับซึ่งตีพิมพ์ออกขายครั้งแรกในปี 2001 บาโจบอกว่าเริ่มรู้สึกแล้วครับ พอการพูดคุยครั้งนั้นลิปปี้ไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ มุมมองจากตัวลิปปี้มาถึงตัวของเขาอะนะครับ บาโจรู้สึกเลยว่าเฮ้ย ไม่เหมือนเดิม ชักมีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วดูเหมือนลิปปี้ไม่ค่อยชอบในตัวเขา เอายกตัวอย่างง่ายๆในสนามซ้อมครับมันมีอยู่ช็อตหนึ่ง อันนี้คือบาโจเล่าในหนังสือเจ้าชีวัตของตัวเองเลยนะครับบอกว่า ผมอ่ะจ่ายบอลให้กับวีเอรี่วางบอลอย่างงามเลยครับประมาณ40หลาหยอดไปแม่นเป๊ะเลยแล้ววีเอรี่ก็ยิงประตูเข้าไปตุ้มในสนามซ้อมนะครับ ทุกคนเฮหมดโดยเฉพาะคริสเตียนวีเอรี่คนยิงประตูหันมาปรบมือให้เช่นเดียวอีกคนก็คือคริสเตียนปานุชีครับแบ็คขวาก็หันมาปรบมือให้บอกโอ้โหโรบี้สุดยอดโรบี้สุดยอดสุดยอดเก่งเก่งเก่ง ยอดเยี่ยมมากอะไรประมาณนั้น ลิปปี้ตวาดเลยครับปังเฮ้ย โบโบคริสเตียน เราไม่ได้ถูกจ้างมาเพื่อมาปรบมือให้ใครในสนามซ้อมเว้ย เราไม่ได้ถูกจ้างมาเพื่อให้มาดีใจในการทำประตูในสนามซ้อมเว้ย จากนี้ ห้ามใครปรบมือให้ใครในสนามซ้อมอีก รวมถึงนายด้วยโรบี้ บาโจบอกตกใจมากครับ โอ้โห ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน แล้วเขาก็รู้ได้ทันทีเลยครับว่าโอ้โห จากนั้นมา หมดสิ้นความสัมพันธ์กันแล้วครับ ลิปปี้มองเขาเป็นอีกคนไปแล้วครับ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นครับ ต่อให้ตามเนื้อข่าวจะบอกว่าบาโจไม่ค่อยฟิตมีการบาดเจ็บแต่เจ้าตัวยืนยันครับว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับ เขายังมีบางช่วงบางเวลาที่ฟิตพร้อมลงสนามแต่ไม่ได้รับเลือกครับ ไม่เคยได้รับโอกาสจากลิปปี้เลย ลงเล่นไปแค่ เกือบครึ่งซีซั่นเนี่ยเล่นไป111นาที1เกมนิดๆอ่ะประมาณนั้น และเมื่อมีสื่อไปถามนะครับว่าทำไมบาโจไม่ค่อยได้เล่นลิปปี้ก็จะบอกคำเดิมครับว่าเจ็บไม่ฟิต ซึ่งบาโจบอกโกรธมากครับเขารู้ว่าตัวเองเนี่ย มีความพร้อมมากพอ ประเด็นนี้นะครับ อิบานกอร์โดบาครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของอินเตอร์ในชุดนั้นก็พูดเหมือนกันครับ เคยคุยกับบาโจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยได้เล่นวะ ทั้งที่ในสนามซ้อมทุกคนก็เห็นอยู่ว่าโรบี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อาการบาดเจ็บก็ไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นมันเล่นได้ครับ แต่ทำไมถึงไม่ค่อยได้เล่น อีกครั้งหนึ่งที่มันแบบตอกย้ำอีกครับว่า ไอ้ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิม ระหว่างพักซ้อมช่วงกลางวันก็ไปรับประทานอาหารนะ มื้อนั้นเป็นสลัดครับ แล้วบาโจก็ประมาณว่าขอกับ พ่อครัวนะว่าขอเปปเปอโรนี่เพิ่มหน่อยอะไรประมาณ ปรากฏว่าพ่อครัวปฏิเสธครับบอกว่าไม่ได้ครับ ถ้าใครจะขออะไรเพิ่มเติมจากเมนูที่เซตไว้ให้เนี่ย ต้องไปขออนุญาตจากทางลิปปี้ ซึ่งบาโจก็โอ้โห มันเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แล้วมันก็เลยเถิดไปถึงเรื่องโอกาสลงสนามที่ลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่ ต้นปี 2000 นั่นแหละครับ เริ่มมีโอกาสมากขึ้นเพราะว่าบรรดาแนวรุกคนอื่นๆโรนัลโดเจ็บนะฮะ เวียรี่ติดโทษแบนบ้างมันมีอยู่เกมนึงครับที่ทั้งโรนัลโดแล้วก็เวียรี่ลงเล่นไม่ได้ ในการไปเยือนเวโรนาครับเกมนั้นเนี่ยมาร์ตินลอเซนทำให้เวโรนาขึ้นนำไปก่อนทำประตูขึ้นนำไปก่อนตู้มเลยครับก่อนที่เรโคบ้าเนี่ยจะมาตีเสมอนาทีที่48สถานการณ์ตึงเครียดมากครับจนสุดท้ายเนี่ยลิปปี้ต้องตัดสินใจส่งบาโจลงเป็นตัวสำรอง แล้วก็ เทพบุตรเปียทองคำก็จัดการทำประตูชัยครับก่อนจบเกม12นาที คว้าชัยชนะให้กับอินเตอร์มิลานได้ หลังจบเกมเนี่ยบาโจสัมภาษณ์เลยครับสิ่งที่รบกวนจิตใจผมอยู่ตลอดก็คือมักจะมีคนบอกว่าสภาพร่างกายของผมไม่สมบูรณ์พอไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นได้ ซึ่งวันนี้มันเป็นการพิสูจน์แล้วครับว่าไม่เป็นความจริง หลังจากนั้นมันก็เป็นไปตามครรลองเดิมครับพอตัวหลักกลับมาครบบาโจก็ไม่ได้เล่นเหมือนเดิม จนกระทั่งช่วงท้ายซีซั่นครับ ปรากฏว่าในการเบียดแย่งโควต้าไปฟุตบอลยุโรปนะฮะ อินเตอร์กับปาม่าคะแนนเท่ากันครับซึ่งตามกฎของกัลโช่เซเรียอาเนี่ยมันต้องมีการเตะเพลย์ออฟครับ แล้วเกมสำคัญมันก็เกิดขึ้นนั่นแหละครับแล้วก่อนเกมเนี่ยมาซิโม โมรัตติก็ยังมาคุยกับบาโจว่าเฮ้ย เจจาขอต่อสัญญา บาโจบอกไม่ไหวครับนาย ถ้าอยู่ต่อเนี่ยยังไงผมก็โอกาสลงเล่นน้อยแน่ๆอยู่แล้ว โค้ชไม่ยอมใช้งานผมแน่ๆอยู่แล้วมาซิโม โมรัตติก็เลยบอกเฉลยความลับเขาว่าเฮ้ยถ้าเกมนี้เนี่ยไอ้เพลย์ออฟเนี่ยถ้าอินเตอร์แพ้ปาม่าลิปปี้ก็ออกอยู่ดี แต่สุดท้ายบาโจก็ไม่ตอบรับครับ แม้ว่าในเกมเพลย์ออฟนั้นนะฮะบาโจจะยิงประตูได้ด้วย แต่มันก็ไม่สามารถจะโน้มน้าวจิตใจให้กับตัวเองเนี่ย ทำงานกับลิปปี้ต่อไปได้ครับ เรื่องราวแตกหักมันก็จบที่ซัมเมอร์ 2000 นั่นแหละครับ บาโจย้ายไปอยู่กับเบรชาไปเป็นพระเจ้าอยู่ที่นั่นครับ ลิปปี้ก็ ออกไปนะครับแล้วก็ไปสร้างผลงานให้กับยูเวนตุสก่อนที่จะก้าวมาเป็น ผู้จัดการทีมชาติอิตาลีแล้วก็พาทีมเป็นแชมป์โลก มันเป็นเรื่องราวความขัดแย้งในความคิดเล็กๆครับ ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้น รู้สึกไม่ค่อยถูกใจกันเท่าไหร่ แม้ว่าจะเป็น สัญลักษณ์ของฟุตบอลอิตาลีทั้งสองคนครับทั้งในระดับโค้ชแล้วก็ระดับนักเตะ แต่บางครั้ง โลกมนุษย์เรามันก็มี อะไรแบบนี้แหละครับ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเราได้แล้วก็ไม่สามารถจะทำให้ทุกคนเกลียดเราได้มันเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่บางครั้งก็ต้องยอมรับว่า เรารักทุกคนไม่ได้ครับ เราคิดเหมือนทุกคนไม่ได้ และในเมื่อความคิดไม่เหมือนกันมันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ลงรอยกันขัดแย้งกัน แต่ถามว่าจะต้องไปโอ้โห อะไรขนาดนั้นคงไม่ถึงครับ ก็แค่ใช้ชีวิต ตามวิถีของตัวเองต่อไป แค่นั้นแหละครับ เอามาฝากสำหรับแฟนๆกันโชในยุค 90 ครับ น่าจะคิดถึงกันอยู่ครับทั้งบาโจแล้วก็ลิปปี้นะครับคิดถึงไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับแล้วเดี๋ยวจะตามกดใจทุกเมนต์เหมือนเช่นเคยนะขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ